โอ้ เชิญเลย มาเลยมาเลย วิ่งวิ่ง
แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายอิทธิตาอัจพิรัตน์วาราตุล ชื่อเล่นชื่อน้องแพนแพน อายุห้าขวบอยู่อุดรธานี
เรียนอยู่ชั้นอะไรครับ
อนุบาลสามทับห้า
อืมเขินเขิน
ท่านคณะกรรมการครับ เดี๋ยวคอยดูว่าเด็กห้าขวบของเราคนนี้ฝีมือเป็นอย่างไรทีมงานครับขออุปกรณ์ขึ้นมาเลยครับ กติกาของเราระดับโลกนะครับใครชูตบาสได้ลงห้าลูกก่อนกันคว้าชัยครับนักกีฬาประจำที่ครับ
มาสิ
ใครก่อนหนูก่อนนะ
จับลูกบาสครับจับลูกบาสครับ
อ่ะหนูก่อนเลย
พร้อมนะครับ เริ่มครับ
ไป
ลูกแรกลงแล้วครับ
เลย
เด็กลงหนึ่งลูกครับ
โอ้โหเฉียวไป
สองลูกครับ
ไอ้อีแล้ว
สามลูกครับ ผู้ใหญ่ยังไม่ลงครับเด็กสี่ลูกครับผู้ใหญ่หนึ่งลูกผู้ใหญ่สองครับเด็กสี่
ไปลงแล้ว
เอ้ยตอง เอ้ย
ขอบคุณพี่โก้พี่หอยครับ เอ่อตอนนี้
แม่นนะป๋าแม่นนะ
น้องผมคึกคักเต็มที่ครับ
เข้าตลอด
มองไม่ทันเลย
เข้าตลอด
แพนๆครับพร้อมเล่นเกมต่อไปไหมลูก
พร้อมครับ
ท่านคณะกรรมการครับน้องผมกำลังคึกเต็มที่
ครับ ดีมาก
ขอโจทย์เกมต่อไปเลยทีมงานครับมาครับ
ครับ
เมื่อสักครู่เนี่ยแพนแพนชูดได้ห้าลูกก่อนกรรมการเพียงแต่ว่าไม่ต่อเนื่องครับมีบางลูกไม่ลงโจทย์นี้เราขอท้าแพนแพนชูดให้ได้ลงต่อเนื่องหกลูกครับ
เฮ้ย
แพนแพนลูกตรงนี้ไม่จับเวลาความยากคือหนูต้องชูดให้ลงร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อเนื่องหกลูกติดกัน แพนแพนพร้อมนะลูก
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วถือลูกบาสรอลูก พอเราบอกชูดชูดเลยนะครับ
ครับ
เตรียมตัวนะครับ ไปครับ หนึ่งลูก
เงียบ ไม่มีห่วง
หนึ่งลูกแล้วนะครับหนึ่งลูกแล้วนะครับ
ไม่มีห่วง
ลูกต่อไปลูกใจเย็นนะลูกที่สองนะ ถ้าพร้อมแล้วไปเองเลยครับ
เฮ้ย
สองลูก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เลือกลูกเองนะครับลูกที่สามครับ
ไม่มีห่วงเลย
มาแล้ว
สามลูก ต่อเลยครับ
สามลูกติดคุณพระ
สี่ลูก สี่ลูก
เอาล็อกเอาล็อก
ลูกต่อไปครับ
เป๊ะเวอร์
ห้าลูก ลูกสุดท้ายตามเป้าหมายครับลูกที่หกครับ
ลูกที่หก
ลูกท้ายลูกสุด
เชียบ
หกลูก แพนแพนลูกขอบคุณมากที่มาซูเปอร์เทนวันนี้นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้เห็นถึงความตั้งใจมุ่งมั่นฝึกซ้อมแล้วก็รักในกีฬาบาสของแพนแพนนะครับ โตขึ้นขอให้แพนแพนสมความตั้งใจอยากเป็นอะไรนะลูก
ทีมทีมชาตินักบาสค่ะ
โอ
ทีมชาติไทยในอ้ นาคตครับขอบคุณมากครับแพนแพนครับ
ขอบคุณค่ะ
เข็นไหวไหมลูก
เข็นไหวเข็นไหว
ไหวไหมลูกอ่า
เข็นไปเลยลูกเข็นไปเลย